จังหวัดฉะเชิงเทราอาจจะเป็นจังหวัดที่หลายๆคนนะครับขับรถผ่านไปแต่จริงๆแล้วฉะเชิงเทรามีอะไรมากกว่านั้นและวันนี้จะพาไปรู้จักกับ Unseen ฉะเชิงเทรา
จริงเหมือนคนยังไม่รู้เยอะนะครับตรงนี้ โหสวยมากไม่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้ซ่อนอยู่
จริงๆนะพูดถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอาจจะเป็นจังหวัดที่มีความเป็นมาในสมัยก่อนเยอะมากนะแต่เราจะไม่เล่าตรงนั้นครับถ้าพูดถึงฉะเชิงเทราหลายคนคงได้ยินคำว่า8ริ้วถูกไหมซึ่ง8ริ้วเนี่ยก็เป็นเมืองเก่าแก่ริมปากแม่น้ำบางปะกงนะครับมีพระพุทธรูปคู่กับจังหวัดอย่างหลวงพ่อโสธรนะฮะหลายคนรู้จักดีทำให้ดึงดูดหลายๆคนครับมาฉะเชิงเทราส่วนใหญ่เพื่อที่จะทำการมาไหว้พระส่วนคำว่า8ริ้วนะครับจริงๆมาจากเรื่องของขนาดของปลาครับคือเป็นปลาช่อนที่ตกได้บริเวณนี้คือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะแล่อย่างเงี้ยออกมาได้แค่4-6ริ้วใช่ไหมแต่นี่เขาแล่ถึง8ริ้วครับและฉะเชิงเทราก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่โด่งดังอีกมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลไม้อย่างมะม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องเหล่านั้นครับวันนี้เราจะมาถึงว่าฉะเชิงเทรายังมีอย่างอื่นอีกซึ่งตอนนี้เรามาที่พนมสารคามครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีดีไม่แพ้8ริ้วแน่นอนเพราะที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าแล้วมันสำคัญยังไง
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้เราเอาพี่หมีออกมาอีกแล้วครับ camper van วันนี้เรามากันใกล้ๆกรุงเทพครับที่นี่คือจังหวัดฉะเชิงเทราและนี่อยู่พนมสารคามบ้านของ
นุก
เขานี่เอง ครับผมเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวใกล้ๆกันนะครับเอารถออกมา camping chill ๆตรงนี้เป็นจังหวัด unseen นะครับของประเทศไทยนะเพราะว่าหลายๆคนขับเลยไปตลอดเลย
ใช่
นะฮะแต่วันนี้เราจะแวะฮะ
ครับ แวะครับ
พาเที่ยวครับด้วยเจ้าถิ่น
ชวนมานานแล้ว
อะไรนะครับ
ชวนมานานแล้ว
ผมมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
ถ้าไม่สนุกแล้วก็
<laughs> จัดการเอ็มได้เลย
ไม่พอดีวันนี้เรามาเที่ยวแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเอา product ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับมือถ่ายนะครับ Ronin ออกตัวใหม่แล้วครับ RS3 Combo ซึ่งเราเอามาด้วยครับวันนี้เอามาทั้งกล่องเลยเดี๋ยวเอาไป test กันว่าจะได้ภาพเจ๋งขนาดไหนเฮ้ยไอ้หนุ่มโชว์อยู่ข้างหลังเหรอ
ให้เป็น teaser พอรอติดตามข้างในครับ
ครับผม ได้ครับไปฮะ มาที่นี่ต้องกินอะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสิครับผมของดีเมืองพนมครับ
ที่นี่ เหรอฮะ
ใช่ครับ
พนมไหน
พนมสารคาม
ครับผม เนี่ย ทำอยู่เลย
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าปากหม้อนะครับมักจะนึกถึงข้าวเกรียบปากหม้อถูกไหมแต่ไม่ใช่นะอันนี้เราจะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันที่อำเภอพนมสารคามเนี่ยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา มีต้นกำเนิดของก๋วยเตี๋ยวอย่างหนึ่งนั่นคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงรัชกาลที่ 5 เลย และบริเวณตลาดพนมสารคามเนี่ยครับพอขับรถมาปุ๊บเนี่ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหลายเจ้ามากแบบเยอะเต็มไปหมดเลยเขาจะใช้พื้นที่เล็ก ๆ แบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาเป็นแบบว่าโต๊ะเก้าอี้แบบจีน มีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็จะมานั่งล้อมวงแม่ค้าเนี่ยก็จะเป็นคนทำให้นะครับอารมณ์แบบเหมือนโอมากาเสะเลยครับทุกคนและเขาก็จะแคะปากหม้อให้เราแบบสดๆทีละอันทีละอันทีละอันสามารถเลือกน้ำซุปก่อนได้ครับจะเอาลูกชิ้นหมูเด้งกระดูกหมูเลือดหมูอะไรแบบเนี้ยแล้วค่อยมาเลือกไส้ซึ่งไส้เนี่ยมีเยอะมากนะแต่ถั่วงอกถั่วฝักยาวข้าวโพดแครอทเต้าหู้หน่อไม้ถ้าแบบ signature เลยนะครับคือกุ้ยช่ายครับแต่ที่ผมชอบมากคือไส้หวานครับอร่อยมาก
ถึงนะครับที่นี่คือบอดินคาเฟ่
นี่เป็นพื้นที่ของคาเฟ่ครับมันจะมีให้เที่ยวคาเฟ่อยู่ข้างในนู้นไปอีกครับ
ไหนคาเฟ่ อ๋อแต่ว่ารอบๆนี้เขาล่ำลือกันว่านี่คือแกรนด์แคนยอนแห่งพนมสารคาม
เรา ใช่ครับ
เหรอครับเนี่ยบ้านคุณก็มีแกรนด์แคนยอนกับเขาด้วย
แน่นอนเนี่ย แน่นอนไม่ต้องไปถึงไกลๆหรอกครับ
เฮ้ยสุดยอดครับทุกคนนี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มาถ่ายรูปเล่นได้นะครับหรือจะถ่ายรูปจริงก็ได้แล้วแต่หนู
มีเรือให้พายเล่นนะครับ
ไปพายไปไหนอะ
แล้วก็พายวนแถวนี้ครับ
เดี๋ยวดูก่อนเป็นการพายเรือที่ดูลักษณะว่าเหมือนพายไปแล้วเหมือนจะไม่ได้กลับมาอีกเลยแปลกๆแปลกๆครับบรรยากาศเอ้ยแต่สวย
เรามาต้อง local อย่างนี้สิครับ
สวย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  แล้ววันนี้ครับผมมาบอกแล้วว่าผมจะมาถ่ายทำนะครับพร้อม product ใหม่และนี่คือโปรใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุด
ของเรานะครับ DJI RS3 Combo ของเราด้วย Combo จริงๆที่เอาออกมาเนี่ยมีตัว RS ปกติแล้วก็ตัว Pro นะครับตัว Pro เนี่ยจะรับได้น้ำหนัก 4.5 กิโลแต่ตัวนี้ 3 กิโลซึ่งจริงๆถือว่าเป็นน้ำหนักที่ครอบคลุมกล้องและเลนส์ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราเอาตัวแค่นี้พอ
ครับ ครับ
นะครับเพราะเราไม่รู้จะถือหนักกว่านี้ไปทำไมเราไม่ได้ทำ production ใหญ่
แล้วมันดียังไงครับ
ซึ่งผมรับคุณมาวันนี้เพราะผมต้องการเป็นแบบครับวันนี้จะทำสารคดีจริงครับวันนี้จะทำสารคดี
อ้าว จริงเหรอ เขาจะเป็นคนเฉิดฉายใน
เถิดฉายนี่คือสารคดี
นี่คุณจะทำอะไรกับผม
Life in มหาสารคาม
เอ้ยพนมสารคาม
มหาสารคามอยู่นู่นไงแต่ที่นี่คือพนมสารคาม
อ่า ครับ
ผมพูดผิดแหละ
เฮ้อ
Life in พนมสารคามครับก็เป็นสารคดีครับว่าเวลาที่แบบออกไปหาอาหารในน้ำ <laughs> ก็จะตามถ่ายแต่ว่าคือข้อดีของตัวนี้ที่มาเป็นตัวใหม่คือ1มันจับกระชับมือ2คือมันแบบว่าเปิดปิดได้รวดเร็วกดค้างหนึ่งทีครับ ปล่อยครับ ก็คือกล้องพร้อมทำงาน
พร้อมทำงานทันทีเลย
พร้อมทำงานครับ พร้อมทำงานฮะแต่ว่านี่ยังไม่ได้เป็นโหมดนี้แต่ถ้าจะปิดนะฮะ กดค้างอีกหนึ่งที ล็อกอัตโนมัติ
อ๋อมันล็อกด้วยเหรอครับ
ไม่ต้องคอยรับเลย
ครับล็อกอัตโนมัติ
อ๋อแล้วคอมันล็อกทีนี้ง่ายเลยนะ
ง่ายแล้วไม่ต้องแบบว่าบางทีเมื่อก่อนเงี้ยเราใช้แบบพวก gimbal ใช่ไหมเวลากดปิดต้องเอามือมารับเดี๋ยวหน้ามันแบบสับพงกไงเลนส์จะฟาด
ใช่
อันนี้เราแบบว่ากดทีเดียวพอเลยแต่ถ้าเรากด2ทีต้องเปิดก่อนแล้วกด2กึกคือ standby ถ่าย
ครับ
นะฮะ
นี่
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ
ปึ๊บ
นี่
ตรง
รอ
ล็อกแล้ว
ล็อก
เรียบร้อย
ล็อกแล้วนะฮะอยาก playback อยากกดดูอยากทำอะไรตรงนี้ได้แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับข้อที่3ครับอัลกอริทึมในการแบบว่ากันสั่นของเขาเนี่ยนะครับก็คือใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัว Pro แต่ว่ามาอยู่ในตัวปกติได้นะครับคือใช้เทคโนโลยีเดียวกันเพียงแต่ว่าต่างกันเรื่องการรับน้ำหนักแค่นั้นเองจริงๆแล้วใช้3โลเหลือๆนะฮะเพราะว่าเท่านี้ก็
ถือไม่ไหวแล้ว
ถือไหว
อ้าวเหรอ
มันออกแบบให้ถือง่ายครับอยู่ที่เลนส์กับกล้องที่เราเลือกนะครับคุณถือไม่ไหวเพราะคุณอ่อนแอไง
อ๋อ ใช่ครับ
ครับผม
ผมมีเพื่อนไว้ถือครับ
ครับผมอ่ะจะเก็บ insert นะครับ บุคคลริมหนองน้ำโอเคเราจะลองทดสอบแล้วนะฮะเพื่อแบบความแบบอลังการ
ดูลายถอยกันไหมครับ
5 4 3 2 1นี่ฮะ โอ้ ผมบอกเลยว่าตรงนี้นี่ สวยกว่าตรงเมื่อกี้อีกฮะเข้ามาตรงข้างในเขาเป็นคาเฟ่นะครับมีขายพิซซ่าเดี๋ยวเราแวะไปกินนะแต่เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนฮะนี่ฮะแกรนด์แคนยอนของจริงคุณ โอ้โหสวยงามตะการตา ถึงแล้วนะครับบ่อดินคาเฟ่นะฮะบรรยากาศดีร่มรื่นติดริมน้ำนะครับมีแกรนด์แคนยอนใกล้ๆมีข้าวให้กินมีพิซซ่าชื่อดังมีอาหารมีทุกอย่าง แอะครับเมื่อกี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับบ่อดินอยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือมาอุดหนุนเขาด้วยเนาะถ้าจะมาถ่ายรูปครับจริงๆเหมือนคนยังไม่รู้เยอะนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่จะไปที่มากกว่าที่คุณนุกรู้
คาเฟ่ ไลท์เฮาส์
Lighthouse นะฮะเดี๋ยวเราจะไปแวะถ้าทันนะจะแวะ Lighthouse แล้วก็มีโบสถ์นะครับแล้วสุดท้ายเราไปจบกันที่ริมเขื่อน ซึ่งริมเขื่อนนี่แหละฮะคือช่วงเย็นเนี่ยชาวบ้านนะครับคนแถวฉะเชิงเทราแล้วก็บริเวณใกล้ๆพนมสารคามเนี่ยก็จะมาแบบว่าปิกนิกเล่นมีตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจอดพักผ่อนในแถวนั้นด้วยไป
วังคู ร้านปิด
มันถึงเวลามันมากกว่า
ไม่หรือมันหมดเวลาแล้ว ไม่นะ ไม่นะ
อาลาโซโย
และก็มาถึงส่วนสำคัญนะครับที่ผมบอกว่านี่คือ unseen ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่คือเขื่อนระบมครับเขื่อนระบมอยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตนะจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอ่างเก็บน้ำซึ่งตรงด้านหลังเขื่อนระบมเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่กว้างๆเหมือนเป็นเกาะอยู่กลางน้ำตรงทะเลวังคูซึ่งตรงนี้แหละสวยมากที่ผมบอกไงว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่ามีแบบนี้ด้วยพื้นที่บริเวณนี้นะครับส่วนใหญ่คนจะมาตั้งแคมป์มากางเต็นท์กันนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ามีอากาศที่แบบเย็นสบายมีลมพัดตลอดอยู่ติดริมน้ำครับแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบด้วยช่วงสายๆครับเราก็จะได้เห็นมีฝูงวัวฝูงควายออกมาเดินเล่นบริเวณนี้กันสำหรับคนที่มาแคมปิ้งครับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถมากางเต็นท์ได้ฟรีและลงเล่นน้ำได้แต่จะไม่มีไฟฟ้านะครับบอกไว้ก่อนและห้องน้ำก็อยู่ค่อนข้างไกลแต่เราสามารถขับรถนะครับเข้ามาเลือกได้เลยว่าชอบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องพื้นดินเพราะว่าถ้าเป็นช่วงเปียกๆเนี่ยก็รถอาจจะติดหล่มได้ครับเพราะฉะนั้นจะต้องดูก่อนเวลาขับเข้าไปนะครับและในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีตลาดด้วยนะครับก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเรียกได้ว่าที่เนี่ยเป็น unseen แล้วก็มีครบทุกอย่างจริงบรรยากาศดีด้วยครับ
ถึงแล้วโหสวยมากไม่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้ซ่อนอยู่ที่ฉะเชิงเทราสวยมากจริง ที่นี่ครับโอ้โหเป็นไงฮะผมบอกแล้วแถวบ้านผมมาดีๆทั้งนั้น
ฮะ
ใจหายเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้
อะไรครับอ๋อ
ตอนปิดประตูเมื่อกี้ผมแอบใจหาย
ฟึบไม่เป็นไรครับเพราะว่า
แต่ว่าต่อให้ตกอ่ะ
ขามันแข็งแรงมันไม่ล้มง่ายๆอยู่แล้วครับ
แน่นอนครับ ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะมาปิกนิกกันตรงนี้ไม่เรียกปิกนิกหรอกตั้งแคมป์นะครับด้วยพี่หมีวันนี้พี่หมีมา
อืม
test พนมสารคามวิวดีมากคุณแล้วก็อากาศ
อืม
กว้าง
มันแบบเย็นกว้างนะฮะเอ๊ะคุณบอกมันมีควายด้วยใช่ไหม
ลมโกรก ใช่แต่ผมยังไม่เห็นสักตัวเลย
เอ้าเอาดีๆ เอาดีๆเอาดีๆดูดีๆดูดี
เอาดีๆลองนี่ป่ะกดส่องกับ
อ่ะใช่เหรออ่า <laughs>
หลอกหยอกหยอกมีนกนะฮะมีนกเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ
แล้วมันครอป
อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมเพิ่งทดลองใช้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือ Raven Eye Image Transmitter นะครับ คือเราสามารถที่จะ control gimbal นะครับของ RS3 เนี่ย ผ่านทางมือถือหรือไม่ก็ iPad ก็ได้
เป็นแบบไร้สายเลย
ใช่ซึ่งต่อง่ายมากนะครับ
ใช่
วิธีง่ายมากนะครับเอาสายนี้นะครับ มาต่อเพื่อจะ control ก่อนรูล่างสุด กับรูข้างๆ
ด้วย
โอเค เป็นสาย power แล้วก็ตัว HDMI นะครับของกล้องเพื่อเราจะได้ control กล้องได้นะครับ ต่อเข้ากับ HDMI ด้านซ้ายนะครับอยู่นี่ฮะตัว
ด้านนี้ครับ
transmitter อยู่นี่ โหลดแอปชื่อว่า DJI Ronin มา จากนั้นทำการเชื่อมได้เลยครับ อันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ แต่หลักๆที่เขาทำมาเนี่ยคือทำมาเพื่อให้ดูมอนิเตอร์เห็นไหม เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบเดินแบบนะครับ เดินแบบวิวสวยๆ
อ๋อมันนี่มันสามารถ control ได้ด้วยเหรอครับก็คือผ่าน iPad
control ได้ครับ
เฮ้ย
นี่
นี่
เฮ้ย
เป็นไง
ไหนก้มหน่อย
ก้ม
สมมุติว่าคุยกับเขาเราชื่อ RS3 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ เห็นไหมเป็นของเล่นนะไอรีชอบแน่เลย
เออ ใจครับใจครับ
นี่
tracking ก็ได้นะฮะ
tracking ก็ได้
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบครับคือนี่ฮะเขามี OLED
จอ OLED 1.8 นิ้ว
นี่ฮะ เราสามารถที่จะ control ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผ่านตรงนี้ได้เลย มีเยอะมากนะครับ
อืม
interface ดูง่ายแต่ต้องไปเรียนรู้นะว่าจะใช้ทำอะไรบ้าง แต่ว่าหลักๆเลยมีเยอะ มีตั้งแต่แบบ Active Track มีให้กล้องแบบหันหน้าตามเราอะไรอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขาเคลมเลยนะครับว่าแบตเนี่ยสามารถจะได้ 12 ชั่วโมงนะครับ
มอ
ก็คือทั้งวันแหละ จริงๆ เราไม่ได้ใช้ 2 ชั่วโมงคือต้องไปนอนแล้วอะคนอะ
อืม
<laughs> คนถ่ายอะ
ใช่เนี่ยอ่ะสมมติว่าเนี่ยเราใช้มาทั้งวันเราดูแบตได้
ต้องไปนอน ครับอ่ะดูแบตดิ
นะ
กด
อ๋อก็
นี่กดตรงนี้ปึ๊บ นี่
ทั้งวันหมดไปก้อนเดียว
เฮ้ยทั้งวัน
หมดไปหนึ่งก้อนนะครับใช้ทั้งวันนะครับ
เท่านั้นถ่ายทั้งวัน
เป็นไง งั้นเดี๋ยวเราลอง control แบบว่าให้คุณนุกเป็นคนถ่าย
เฮ้ยวันนี้เขาจะเป็นตากล้องเหรอ
ให้มือใหม่ ให้มือใหม่ถ่าย โอเค ไป
อันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้อะไร แค่เดินวนๆรอบ
ใช่คุณเดินอย่างเดียว
เฮ้ย
เพราะว่ากล้องอ่ะเรา
ๆ โอเค
control ผ่านอันนี้แล้ว
สุดยอด
อ่ะ นอกจาก gyro ยังใช้เป็นจอยสติ๊กปกติได้เหมือนกัน
ครับผม ใช่
ครับผม gyro ไม่เท่าไหร่
ครับแต่ใจ
แต่ใจเธอชะไหนถึงเปลี่ยนไปอย่างนี้ เป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดานะฮะ
เฮ้ยส่ายหัว
ไหนให้โรนิน
<laughs> record ไว้แล้วนะ
มุก เมื่อกี้ว่าไงครับโรนิน
อะไรครับ
แล้วนี่
เอ้ ยมุ
very good very good
ไม่ได้กูนะครับ RS3 บอกว่า
no
no
no.
นั่นแหละฮะจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ จริงๆ หลายๆ คนอาจจะแบบว่าเหมือนขับรถผ่านไปเลยไปแบบไม่ได้แวะมาเที่ยวว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆ ตรงเนี้ยจะเห็นว่าแบบวันธรรมดาคนน้อยมากแล้วคือเขาก็จะมีรถมาจอดมี
โอ้โหโคตรเท่
คนมากางเต็นท์
ใช่ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีร้านขายของตั้งแผงหนึ่งเป็นตลาด
อ๋อมันเหมือนแบบ อ่านมาเหมือนเป็นตลาดน้ำป่ะเขาเรียกว่าตลาด
ใช่ ใช่ใช่ตลาดน้ำวังคู โต
จริงๆดีมากนะสมมติว่ามีรถบ้านเนี่ยก็จอดกลางทุกอย่างนอนทำอาหารทำกับข้าวธรรมชาติล้วนนะครับเงียบสงบ
ตอนกลางคืนน่าจะเย็นน่าจะเย็นมาก
อะไรฮะ
ตอนกลางคืนน่าจะเย็นมาก
เย็นเย็นก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะที่ผม recommend เลย แบบโอ้โหสวยจริงที่เห็นภาพเมื่อกี้ที่เห็นภาพจากโดรนใช่ไหมก็คือแบบภาพจากโดรนที่เราใช้ DJI mini 3เนี่ยโหสวยจริง
ตั้งแต่ทางเข้านะ
ตั้งแต่ทางเข้ามานี่ขนาดช่วงเย็นๆแบบโอ้โหแบบสวยแบบงงเลยเดี๋ยวเราก็นอนชิลๆนั่งพิมพ์ๆกันแถวนี้นะฮะเรื่อยๆยาวๆครับ นี่ครับพาลูกสาวมาขับรถเล่นโคตรวัยรุ่น นั่นแหละครับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่
ชิมชิม
ก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะที่เราขับรถพี่หมีมา test หลังจากที่เราไปทำแก้จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะที่มันเสียๆอยู่อ่ะไม่ค่อยดี
ที่มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะไปแก้มาให้ครบแล้วก็มาลอง
อ่า
test ดูวันนี้ขับมาจากกรุงเทพก็แค่2 ชั่วโมงนึง
2 ชั่วโมงหนึ่ง
2 ชั่วโมงไง2 ชั่วโมงหนึ่งแล้วขากลับเป็นอีก2
ขับไปเรื่อย
ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับแล้วก็โอเคตอนนี้สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะได้ดูคอนเทนต์ที่ขับไปไกลขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุขุมวิทนะครับ
ๆปูน อ่า
อืม
เป็นทองหล่อนะฮะ
นะบางกะปิบางนา
รามอินทรา
รามอินทราอะไร
อ่าอ๋อไกลมากเลยนะเออ
บ้าบอบ้าบอ ขับไปลาวครับ
อืม
นี่เป็นไงขับไปลาวแล้วก็เสียอยู่ที่นั่นแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรเราเอาเอ็มไปด้วยช่างเครื่อง
นั่นนะฮะ
อืม
อืม
ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็วันนี้เราจะพักผ่อนกันที่นี่ครับเสพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจุด
ครับ
ทำนู่นนั่นนี่กินกันชิวๆว่ามาเที่ยวได้จริงๆผมบอกว่าพนมสารคามก็จะมีแบบที่เที่ยวจริงๆมีคาเฟ่อีกนะที่เราไปไม่ทัน
ใช่ มี
จริงอ่ะที่เที่ยวเยอะมากแต่ว่าวันนี้เรากะมา
เยอะมาก
test พี่หมีไง
มา test ไม่
อ่า
เออ
หมีไงเราเลยไม่ได้แต่ใครจะมาก็แวะได้มี Lighthouse Cafe มีโบสถ์แบบโบสถ์โบราณ 120 ปี
อ่า โบสถ์โบราณ
มาถ่ายรูปได้
คาเฟ่บ่อดิน
อืม
ใช่บอกดีที่เราไปถ่ายมานะก็คนยังไม่ค่อยรู้นะฮะ
มีจริง
ปากหม้อมีอีกเพียบ
อุ้ยปากหม้ออร่อยมาก
อืม
ปักหม้อมีหลายร้านมากเยอะมาก
จริงๆ นะครับต้องมาชิม
แล้วก็มีขนมกุยช่ายอะไรพวกนี้
แล้วก็สุดท้ายครับเนี่ยสาย production นะครับหรือใครที่กำลังแบบว่าอยากจะทำแบบได้ภาพสวยๆก็ต้องคุณต้องมี
อืม
gimbal นะฮะมาแล้ว RS3 นะครับทั้งธรรมดาและ Pro นะครับได้ครบอะไรนะ
ทั้งวันลองจับแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ลองจับแล้วผมบอกเลยว่าใช้งานสนุกสนานฟังก์ชันเพียบคือมันออกแบบมาให้เราแบบใช้งานได้เยอะมากแบบโดยเฉพาะไอ้ที่ control ผ่านพวกมือถือ
iPad นะ
iPad ดีมากดีมากเหมือนมีหุ่นยนต์อะเหมือนมีหุ่นยนต์มาทำ
หมุนตาม
production ให้คือเอาง่ายๆอะมาคนเดียวก็ได้อ่ะจริงๆมาคนเดียวแบบไม่มีคนช่วยก็ตั้งอะแล้วก็แบบ
อืม
ก็ถือ iPad
อะไรเงี้ยถ่ายเราเอา
ถือโทรศัพท์ อืม
อะไรอย่างนั้นได้เหมือนกัน นะครับสบายๆก็ใครสนใจอย่าลืมไปซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทุกที่เลยบนโลกใบนี้
ฮะ
นะครับแต่ในเอาในกรุงเทพในประเทศไทยดีกว่านั่นแหละครับก็วันนี้เราจะไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้เขาเนี่ยได้อยู่กับครอบครัวใครก็ไม่รู้จะทำยังไงครับอยากมาเที่ยวที่นี่ไม่รู้จะไปไหนครับ
ทัก
ทักเข้ามานะครับ
ทักเข้าไปเขายังอยู่นะครับทุกคน
ฮะ
เขายังอยู่แถวนี้
หลายคนนะคิดว่าเอ้ยเออหลายคนถามเอ้ยพี่นุกไปไหนโดนเมียแทงไปแล้วหรือยัง
เฮ้ย
ยังฮะ
ยังครับเป็น
ยังอยู่
เขาแค่มาอยู่
คนดี
ฉะเชิงเทรา
ครับ
ใช่เป็นรุ่นใหญ่
นะครับ
ฉะเชิงเทราฮะ
นั่นแหละฮะไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันครับ